เอาไหม
อ่าสวัสดีค่ะเจนเจน Channel ค่ะมื้อนี้มานะคะ รีวิวร้านห้านกาแฟ กาแฟโบราณของเจนเจน Channel นะคะมื้อนี้เขาสิ ขายก่อน ขายขายขายจะขายขายขายนะคะนะ มีลูกค้าสั่งมื้อนี้ซาบักนาวสองแก้วซาบักนาวสองแก้ว ค่ะ แบบโบราณอยู่แต่ว่าเฮ็ดแบบสมัยใหม่บ่ได้บ่ได้ตักใส่อันนั้นทุกมื้อนี้ บ่ต้องใส่หม้อ
เป็นผงโบราณเลย
แต่ว่าก็เป็นผงของโบราณอยู่คือเก่า แต่ว่าบ่ได้ใส่หม้อ ใส่หม้อแบบตักแบบ ผงโบราณอันนี้เขาใส่น้ำฮ้อนจานน้ำฮ้อนเพราะว่าเขาขายดีเกินไป เขาขายดีก็เลย เฮ็ดแบบ ยุคใหม่คือกัน ชาเขียวเหรอคะชาเขียวเย็น ค่ะ ค่ะสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งวิธีทำของเจินเลย ซาบสัก โอ้ซาบักนาวเนาะลืม เดี๋ยวเห็นบ่ทั้งที่
อืม
ชามะนาว ลูกเพชรลูกค้าเพชร
พูดพูดพูด มือไปจะเศร้า มือไปจะเศร้า ไปแล้วแล้วเขากะว่า
ฟ้องด้วยภาพ
อาการเขาเป็นไงเป็นไรเขาตรวจมึงแล้ว ครับเข้าใจอยู่ ครับแต่เข้าใจอยู่ตรงว่าเพิ่นกับเพิ่นหมอ หมอเพิ่นพาว่างมือไหน มือช่วงหนึ่งยังว่า รู้จักกันที่ไงถึงมันข้าวเราเขาโต เป็นไงบ้านเราไงตายเราเหลือเลยเจ้า ที่ไปเขากับที่มากมากขวดไปใจเขา ก็ปีเหลือเป็นกิโลลงตั้งเป็นเป็น ที่นี่
แก้วต่อมาก็คือชาเขียวนะคะชาเขียวเย็นแต่ว่าเพื่อนเอากระบอกมาเอง
ว่าเดือนกันยาหกสี่นี่ เอามันยังว่าหกสามหกไปว่าไป ปีนี้ละลาบกันยังบอก โอ้ยปวดขา
โบราณจริงๆ ส่งใส่ ส่งใส่กระป๋องนม นี่เขาเรียกว่ารุ่นโบราณอีหลีอีหลี เสร็จแล้วนะคะ ชาเขียว ชามะนาวของเจิ้นเทินแซนแนลนะคะ จากร้าน
สมมติว่ารถเขาประกันชั้นหนึ่ง
ของเจิ้นเทินเองเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจิ้นเทินด้วยนะคะ
เฮ็ดแล้วกันไปบ่เอาความกัน โอเค
สวัสดีค่ะ